สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชม อินเตอร์ดัมซิ่งครับ เดี๋ยวเราเหมือนเดิม เซโก้
ขอบคุณนี่ของ
ยังไม่สั่ง
หวาน
วันนี้เราจะต้มปลา
อ่ากินข้าวเที่ยง
ต้มปลาต้มปลาครับกินข้าวกินข้าวตอนเที่ยงครับ
ข้าวปลา
เกี่ยวเขาพี่น้องมาเด้อ
ปลามีตับบักฮุงนี่นี่ ข้าวปุ้น
ขนมจีน ต้มตำครับ
ตับแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อวีเขาจะต้มปลาให้เราดูนะวันนี้ โชว์มาแถวไซแม่อาจารย์กัว นี่ครับปลา
อ๋อคนหนึ่งเอาลงคนหนึ่งท้าย
ปลาช่อนครับปลาช่อนใหญ่นะครับได้เยอะกว่านี้นะครับได้เยอะกว่านี้แต่เรา
คอมาเนี่ย ไข่ก็ล็อก
เอามาแค่นี้นะครับ อ๋ออย่าลมคุบที่ล่ะ เสียโก้ครับจะเป็นคนเอาปลาลงครับ
แต่ตรงแซ่บ
ต้มแซ่บตอนเที่ยงๆนะครับวันนี้อยู่กับบรรยากาศเกี่ยวข้าวนะครับ
เบิดเลยบ่ เนี่ย
ฮะ
เบิดเลยบ่
หมดเลย รถเกี่ยวก็เกี่ยวข้าวอยู่นู่นครับ ดูคลิปรถเกี่ยวเยอะแล้วนะครับเราดูคลิปต้มปลานะครับ เดี๋ยวเราปลาลงให้หมดก่อนนะครับ ปลาก็เราตายแล้วนะครับเราได้ทำการนะนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ปลาหลักมา หลักย่ำลีเขา
<laughs>
ถ้าเราพาหมอ
นี่ครับ แล้วก็ปลาลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราให้ดูให้ดู
ปลาครับ
ต้มปลาแบบ อีสาน บ้านเราครับอีสานบ้านเราดูครับนี่ใส่ ต้มใส่ใบบักขามอ่อนครับ บ่ได้ใส่ใบเดี๋ยวใส่หน่วยมาเลยครับ นี่ครับเอ้ยปลาครับปลา
ถามก็เอาอยู่ตรงนี้ละ
มะขามก็อยู่ทุ่งนานี่แหละครับนี่ครับ อีสานบ้านเราครับหากินแบบง่ายๆ เสียโก้ นี่ครับมะขามมะขามอยู่ทุ่งนา
เจอลำที่
จะแซ่บเนาะ ตำบักหุ่งเผ็ดเนาะ นี่ครับพ่อครัวครับ คุณพ่อวีของเรานี่เองครับวันนี้ ได้ทำการต้มปลาครับ เชฟวันนี้เป็นเชฟ เตาพิเศษนะครับ
เตาดินเตาดิน
อ่าเป็นเตาดินเตาพิเศษ อยู่กลางทุ่งนะครับมันจะประมาณนี้
ใส่ใส่ของธรรมชาติเตา
ต้องน้ำปะนะน้อยเนะ ใส่น้ำปะนะ จุดจวดเจ้าบาท
บ่เอิดปลากับบ่ได้
เอียงก็เข้าไป ในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับ ในนาก็มีข้าวมีทั้งข้าวมีทั้งปลามีทั้งน้ำนะครับ
ในถนนมีหลุม
ถนนไม่หลุม โกโก้ โกโก้ซาว น้ำปะนะ <laughs> รถเกี่ยวก็นะครับเกี่ยวข้าวอยู่โน่นครับ บึนบึน
มานอนอยู่ปลา
ต้มปลาด้วยครับครับอุ้ยน้ำบก
ลงลง
ปล่อยไปโดนน้ำบก
ไอ้เปียวเพียงก่อนมาเลย เมาเพียง
ตักน้ำก็เออมาด้วยครับกินข้าวน้ำกัน
แต่ ว่าสิให้ข่อยว่ามันมีแท้ๆแล้ว
แซ่บบ่
งูเหลี่ยมดิ
เออ
นี่อ่ะสุดยอดเลย
จำกินได้ก็ทำแต่เลยไม่ไหวเลย ว่ามาหอบเพียงมาท่านแล้วเลยบ่ท่านหอบไปแลนจ้างจ้าง หอบปลาแลนไว้ไป
ได้อยู่บกไหลนี่
แบ่งของหวาน
เอียง
เอาไว้นี่แหละ อ่ะโชเฟอร์ลงมาอ่ะ ตู้แดงมากกิน
หาไอ้เราหิว ต้มปลาแซ่บๆเนี่ย
พอได้
หกล้อไปก่อนเออสิบล้อไปก่อน
ไปไม่ใช่เขาเนี่ยก่อนไปหาหมออะไรเลย ว่าไม่อ่อน แม่นี่ก็รักอยู่ออก
ได้กำไรอีกแล้ว
โอ้เหี่ยงเหี่ยงว่า
แต่ว่า ตายได้ก่อน
โอ้ย
เกี่ยวอย่างซึ่งมาสวมรถเรื่องโอ้
มันปล่อยแล้วใช่พวกมัน
แยกร่างพอดีเนาะ
แต่ ลุงนี่
ข้าวเราก็เต็มแล้วนะครับ
เออคือของ
เราจะไปขายข้าวนะครับ
เรียนนี้เป็นไง
นี่ก็เก็บเตรียม
แต่ว่าพ้นสามหน่วยที่เมียนี่
สัมภาระ
หักเลยดิ
คงไปบ้านปุ๋ยบ่
พ้นสามหน่วยนั่น
เกี่ยวไป
แม่บ่อยู่ที่ใต้ถนนนะ
บัว แล้วนั่นเดียว แบ่งไปคนนะแบ่ง
อืม
ผมที่ใต้ถนน
โทรมาบอกเลย
แม่ตัวไป
แต่ว่างามเลยเอานั่นเขา
ที่ได้ยี่หรอกสามรถดำ
บื้อ
บ่ใหญ่บ่
ปีกายได้สอง
ได้ได้สอง
เออปีกายตีปีคน
ได้ได้สอง
ติดติดกับอันหมวดสแปกนี่บ่
เออ
โอ้ย
ลูกแบกอยู่ได้ที่หนึ่ง
อ่ะเราก็ได้เวลาไปขายข้าวครับ หลังจากกินข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเสียโก้นะครับ ที่จะลงมาใส่ต่อนะครับ ข้าวยังเหลืออีกเยอะนะครับ เราก็ต้องไปขายข้าวนะครับ วันนี้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงนะครับ น่าจะติดเที่ยงไปพอดีก็น่าจะบ่ายโมงพอดีนะครับ สะพานก็แคบนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเสียโก้นะครับ มาใส่ต่อจากเรานะครับ เราก็จะไปขายข้าวแล้วนะครับ ข้าวคนอื่นนะครับ ไม่ใช่ข้าวเรานะ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ bye bye ครับ เจอเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าครับ bye bye ครับวันนี้ เราต้องไปขายข้าวแล้วนะครับ